ๆ อย่าง
ครับช่วง Book Club นะครับผมยังอยู่กับคุณประเสริฐอัครศิริกาญจนะ แล้วก็มาร่วมด้วยนะครับดร.กิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรติทั้งสองท่านนี้ร่วมกันเขียน Love Ocean สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประเสริฐ เนี่ยนะเมื่อกี้นั่งคุยกันแล้ว
ครับ
แล้วคุณประเสริฐจริงๆแย้มมาแล้วล่ะ
ครับ อืม
ว่า
ผมดึงไว้นิดนึง
ครับ
แย้มมาแล้วว่าสิ่งที่คุณประเสริฐทำเนี่ยมันมีส่วนของความรัก ความเข้าใจ
ครับ ครับ
การที่จะช่วยคน
ครับ
ครับ
แล้วมันมาเป็นภาษาอังกฤษ Love Ocean ได้ไงเอาอาจารย์ก่อนดีอาจารย์
ครับก็คือพื้นฐานของ
อืม
มนุษย์นะครับ
อืมอืม
เราได้คุยกันว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ
อืมอืม
พื้นฐานเบื้องลึกของมนุษย์เนี่ยมันเริ่มต้นจากการมีความรักก่อน
อืมอืม
นะครับ ที่พ่อแม่มีต่อลูก
อืม
นะครับแล้วก็ที่ไม่ว่าใครจะไปทำอะไรก็ตามถ้าเราใช้แบบพื้นฐานแบบนี้
อืม
นะครับเราเป็นพ่อค้าเราเป็นแม่ค้า เรามีลูกค้าถ้าเราใช้แบบแผนแบบนี้
อืม อืม
นะครับโลกนี้ก็จะอยู่ด้วยความรักแล้วก็ความถูกต้อง
อืม แต่มันมีได้เหรอมันมีได้จริงเหรออาจารย์คุณประเสริฐมีได้จริงเหรอ
คืออย่างนี้ฮะอันนี้เนี่ยเริ่มต้นเรื่องของ Love Ocean เนี่ยนะฮะที่ท่านดร.กิติพันธ์ท่าน
อ่า
เสนอแนวคิดนี้มาเนี่ย
อืม
คืออย่างนี้ท่านเองเนี่ยได้เอา หนังสือแล้วก็ซีดีในการสอนเรื่องของ
อืม
Red Ocean Black Ocean Blue Ocean
Blue Ocean อะไรเนี่ย White Ocean อะไรของมันเนี่ย
ผมมองว่า อย่าง Red Ocean เนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วเราไม่ควรเอามาพูดกันละ
อืม
มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว
อืม
เวลาผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ยผมจะโยนคำถามไปก่อนว่า
อืม
ธุรกิจคือความเสี่ยงไหมทุกคนบอกว่าใช่
อืม อืม
แต่สำหรับผมเนี่ยแม้ผมเองจะล้มมาหลายครั้งผมยังมองว่ามันไม่ใช่ความเสี่ยงเลย
อืม อืม
นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยอย่าง Red Ocean ก็ไม่น่าไปพูดให้คนมันกลัวกันครับไปใหญ่
อืมมันทะเลมันเลือดไปหมดแล้วอืม
ส่วน Blue Ocean ดีนะฮะนวัตกรรมใหม่ Innovation ดีแต่ถามว่าวิธีการหา
อืม อืม อืม
Innovation เนี่ยหายังไงหานวัตกรรมเนี่ยหาอย่างไร
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผมเองก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยผมก็มีแนวคิดอันหนึ่งที่จะให้ก็คือ Love Ocean
อืม
Love Ocean เนี่ยอย่างเรื่องของนวัตกรรมเนี่ย
อืม
ถ้าเราทำทุกสิ่งด้วยความรักแล้วเรารักทุกสิ่งที่เราทำเพื่อผู้อื่นมากมาย
แต่มันขัดแย้งกันไหมในทฤษฎีทุนนิยมซึ่งต้องแสวงหากำไรฉันจะต้องกอบโกยเข้ามาเพื่อความร่ำรวยแล้วอยู่ดีบอกมีความรักต่อกันเนี่ย
ก็ผมก็อยากจะให้ตามไปหน่อยว่าระบบทุนนิยมที่จะกอบโกย
อืม
หรือว่าบริษัทกอบโกยกุ๊กเนี่ยนะฮะ
อืมกอบโกยกรุ๊ป
สุดท้ายมันจะเป็นยังไง
อืมอืม
ท่านก็เห็น
มันก็ล่มสลายกันอยู่ทุกวันนี้อืมอืม
ถูก ไหมฮะ จุดหนึ่งมันก็มีจุดดับแต่ความรักเนี่ยมันจะไปจบตรงไหนล่ะครับ
อืม อืม
รักทุกสิ่งที่เราทำทำทุกสิ่งด้วยความรัก
อืม อืม
เพื่อผู้อื่นเราก็จะค้นพบจุดยืนหรือว่านวัตกรรมการบริหารการจัดการรวมทั้งนวัตกรรมทางด้าน
อืม
product มันก็เกิดขึ้น อยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
เหมือนกับเราเลี้ยงลูกคนหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าเกิดเราเจอปัญหาเราก็คงไม่ปล่อยให้ลูกเราตาย
อืม
เราก็คงหาวิธีการทำยังไงให้ลูกเรารอด
ซึ่งอันนั้นก็คือเทคนิคการบริหารต่าง
ถูกต้องเอาง่ายๆแค่พนักงานเราเนี่ย
ๆอืม
เขามาทำงานกับเราต้องการเงินเดือนเราไปดำรงชีวิตเขาไปเลี้ยงชีพเขาและครอบครัวเขา
อืม อืม
นั่นหมายความที่บ้านเขาไม่สามารถ ช่วยเหลือเขาได้ละเขาจึงต้องมาหางานทำ
อืม อืม
แล้วถามว่าโดยความเป็นคนที่ได้รับความรักมาจากพ่อแม่แล้วเนี่ย
อืม
เขาจะมารับแค่เงินเดือนหรือเปล่าเขาก็อยากจะเห็นเจ้านายเขาบอสเขาเนี่ย
อืม อืม
เป็นแบบอย่างในชีวิตเขาด้วย
อืมเขาก็อยากมีชีวิตเหมือนมนุษย์ปกติ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
ทีนี้เราก็ดูแลลูกน้องเราเนี่ยเหมือนกับญาติสนิท
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาเป็น ลูกน้องเราแล้วมาทำงานแค่เงินเดือน
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ทีนี้มามองถึงลูกค้าก็เหมือนกัน
อืม
ลูกค้าที่ดี ลูกค้าที่ดีเนี่ยต้องการพ่อค้าที่ดีแต่ทุกวันนี้พ่อค้าไม่กล้าที่จะทำดีอย่างที่ท่านตั้งคำถามว่า
อืม
โลกของทุนนิยมเนี่ยมันใช้ความรักได้เหรอ
แต่ผมต้องถามอาจารย์กิตติพันธ์ในฐานะที่อยู่วงวิชาการ
ครับ
แน่นอนมันมีกรณีอย่างคุณประเสริฐและมีอีกหลายกรณีนะแต่ของพวกนี้มันสอนกันได้เลยอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่ในความรู้สึกในตัวเองอยู่แล้ว
คือมันเป็นตัวตนของเรา
แต่เพียงแต่ว่าเรากระตุ้นเอาออกมาใช้
อืม
นะครับ
อืม
หลายๆอย่างเนี่ยในหลักวิชาการเนี่ย
อืม
อย่างเมื่อสักครู่คุณประเสริฐพูดถึง
อืม
คำว่ากลยุทธ์
อืมอืม
นะครับคำว่ากลยุทธ์เนี่ยแค่ฟังเราก็รู้แล้วว่ามันไม่จริงใจต่อกัน
อ่า
จริงๆแล้ว เวลาเราสอนนักศึกษาเนี่ย
อ่า
เราไม่ควรจะใช้คำว่ากลยุทธ์
อืม
เพราะว่าเวลาเราสอนเราใช้คำว่ากลยุทธ์แปลว่าเราจะต้องสอนนักศึกษาให้นักศึกษาเนี่ยหาวิธีการไปหลอกลวงคนให้ได้มากที่สุด
เหมือนกับตั้งป้อมไว้เลย
ครับแต่เราควรจะสอนนักศึกษาว่าเขาทำธุรกิจยังไงที่เขาใช้ความรัก
อืม อืม
เข้ามาในการดำเนินธุรกิจของเขาถ้าเรามีคู่แข่งขันและเราเกลียดกันเราก็ใช้วิธีลดราคาแข่งกัน
เออ เออ
สุดท้ายไม่มีใครอยู่ได้
แต่ที่ผมถามเนี่ยซึ่งผมถามจริงๆผมถามไกลๆตอนช่วงแรกกับคุณประเสริฐแล้วเนี่ยแน่นอนนักศึกษาอะมาเด็กใหม่ยังอาจารย์ปลูกฝังก็ดีแต่บริษัทใหญ่ๆพวกเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เหมือนกับที่ผมถามคุณประเสริฐคุณประเสริฐจะเปลี่ยนชาวนาหรือผู้ใดทุนชาวนาได้ทั้งประเทศเหรอ อาจารย์ต้นคิดว่าจะเปลี่ยนทัศนคติขององค์กรได้เหรอ
ต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้การปลูกฝัง
อืม
นะครับ
อืม
เขาเรียนวิธีการแบบนี้มาเป็นเวลานาน
อืม
ใช้เวลาเป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีอ่าฮะ
นะครับเทรนด์ของต่างประเทศเนี่ย
อืม
ก็มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
มีนักคิดอย่างมีหนังสือเล่มหนึ่งก็คือเรื่อง Love Leadership
อืม
เขาก็สอนให้ผู้นำมีความรักเหมือนกัน
อืมเพราะเหมือนกับว่ามนุษย์คนในสังคมทุนนิยมเนี่ยมันลืมไปพักหนึ่ง
ครับ ตอนนี้เริ่มหวนกลับมา
เริ่มหวนกลับมา
ครับ
ต้องกระตุ้นให้เกิด
ใช่
ทำยังไงอาจารย์คุณประเสริฐทำยังไงเอาประสบการณ์จริง
คืออย่างนี้ฮะ ที่ผมมองจากประสบการณ์จริงเลยนะฮะ
อ่า อืมอืม
เนื่องจากว่าทุนนิยมนี่แหละที่ทำให้ผมล้มมาตลอดชีวิต10กว่าครั้ง20ครั้งเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
เพราะเราเองก็คิดว่าทุนนิยมมันเป็นคำตอบเราก็กระโดดลงไป
อืม
โดยการที่ว่าเราใช้เงินไปต่อเงิน
อืม
หาเงินทุนแล้วลงไปทำธุรกิจทำไมผมค้นพบสมการนี้ว่า
อืมขา
รักทุกสิ่งที่ทำ
อืม
ทำทุกสิ่งด้วยความรักและเพื่อผู้อื่น
อืม
ผมถามว่า เวลาบิลเกตนั่งคิด Microsoft เนี่ย
อืม
บิลเกตเคยคิดไหมว่าจะเอา Microsoft ไว้ใช้คนเดียว
อืม
แล้ววันที่เขานั่งคิดได้เนี่ยเขามีเงินแสนล้านไหมวันนั้นก็ไม่มีแต่วันที่เขานั่งคิดค้นเนี่ยเขาก็คิดว่าจะทำยังไงให้
อืม
เกิด Microsoft ขึ้นมาทำให้โลกของ ความเป็นจริงเนี่ยมันง่ายดายอยู่เพียงแค่คลิกมันเท่านั้นเอง
อืม
นั่นแสดงว่าเขาคิดว่าต้องทำให้คนอื่นได้ใช้สิ่งนี้ด้วยดังนั้นผมบอกว่ารักทุกสิ่งที่ทำทำทุกสิ่งด้วยความรักเพื่อผู้อื่น
เพื่อผู้อื่น
มันจะเป็นสมการที่ยิ่งใหญ่ต่อนักธุรกิจ
อ่า
ทุกคนที่จะเป็นนักธุรกิจได้แต่ถ้าเกิดบอกว่าเงินเท่านั้นที่จะทำให้ธุรกิจแล้วก็ชีวิตมีความสุขได้
อืม
ผมถามว่าธนาคารทำไมไม่มีความสุขทำไมยังต้องมีโปรโมชั่น ยังมีอะไรต่ออะไรออกมา
<laughs> หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เอาละทั้งหมดอยู่ในนี้จากนี้
ถูกไหมฮะ
ในนั้นจะมีอยู่ 7สายน้ำครับว่า
ก็รู้หมดแล้ว จัดสายน้ำ
น่านน้ำทั้ง7น่านน้ำเนี่ยเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
นะครับ
ก็เป็นหลักคิดเป็นแนวคิดนั่นก็คือคุณประเสริฐอัครศิริกาญจนะนะครับและดร.กิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรติอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นรายการเป็นแล้วก็มาจบลงด้วยการพูดถึงหนังสือ Love Ocean ทฤษฎีและแนวคิดนะครับช่วงหน้าพบกับ OTOP Update คุณเอกวัฒน์หอมเศรษฐีครับ
Book Club วันนี้มีหนังสือ Love Ocean ของคุณประเสริฐและดรกิติพันธ์มาแจกคุณผู้ชม 5 เล่มค่ะ โดยพิมพ์คำว่า รัก ส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือส่ง SMS มาที่ 422 19